เพื่อนๆเราถักได้แถวหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ เสริมตรงนี้นะคะเพื่อน แต่จะถักตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อน เราจะเสริม ฝั่งขวาก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวใส่ สีขาวก่อนนะคะ เราจะทยอยเสริม ฝั่ง ฝั่งละเส้นก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่มีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ก่อน เราจะถักสีขาวก่อนนะคะ ต่อไปเราจะเสริม สีทองเบอร์สองนะคะเพื่อน ใส่เส้นหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆเส้นหนึ่ง จะไปไหนน้อมนี่ ใส่หนึ่งเส้นแต่ว่า แทง สองรูนะคะเพื่อน แล้วก็มัดปูก่อนนะคะเพื่อน ต่อไปเราก็จะเอาสีขาวถักนะคะ เขาก็จะครบสี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่กลางวันนะคะเพื่อนๆ ที่เปิดไฟเพราะว่า <laughs> มันครึ้มค่ะ ท้องฟ้าครึ้ม แล้วก็มัดปูจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ขอห้านาทีนะคะเพื่อนๆ มัดปูให้ครบ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นลายไทยแล้ว เราเสริม นี่ค่ะ เราเสริมเส้นหนึ่ง เดี๋ยวจะถัก สีขาวขึ้น ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหกนาทีแล้ว